ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานแถลงข่าวการจัดงานย้อนรอยประวัติศาสตร์ การเสด็จประพาสต้น และวิถีชีวิตชุมชนเชิงสร้างสรรค์ ภายใต้ชื่องาน หนึ่งร้อยสิบหก ปี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งในโอกาสนี้วัดทรงเสวยนะ
แม่น้ำและลำคลองที่ไหลผ่านผืนแผ่นดินอันอุดมสมบูรณ์ของที่ราบลุ่ม นี่จึงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเท็จจริงของเส้นทางสัญจรที่มีมาแต่ครั้งโบราณ ตลอดรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัช
เสียงปรบมือสำหรับ นักแสดงด้วยนะครับ เป็นการแสดงที่สวยงามอ่อนช้อยนะครับ และสื่อถึงเรื่องของพระราชกรุณาครับนมัสการนิมนต์ครับ
ก็ได้ริเริ่มนะมาตั้งแต่ อาตมาภาพมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆ ก็รวมระยะเวลาก็ประมาณปีนี้ สิบสาม ปีแล้ว ก็ เริ่มแรกนั้น ก็จัดเป็นกิจกรรมเล็กๆท่านรองผู้ว่าท่านรองพันนีงามขำนะก็ช่วยกันมาผลักดันกันมา เริ่มตื้นเขินแล้วแล้วก็ออกสำรวจ แล้วก็ พอหลังกลับไป ขึ้น นะอันนี้ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่รัชกาลที่ห้านั้นที่ได้จัดนี้นะอยากให้เด็กๆทั้งหลายนะรู้ว่าแม่น้ำนี้นะมีประวัติความเป็นมาอย่างไร แล้วก็ เราจะ
การ พระรังสีวชิรคุณ รองเจ้าคณะอำเภอสรรบุรี เจ้าอาวาสวัดทรงเสวย นะแขกท่านผู้เกียรติและพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมนายวิทยาชุพานนท์ นะถ้าเอ่ยถึงอำเภอวัดสิงห์เนี่ยนะส่วนใหญ่ก็จะรู้แต่วัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงปู่ศุข กับแม่น้ำท่าจีน นะที่
การนี้ได้มีเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างไรบ้างครับ
กราบนมัสการท่านพระคุณรังสีวชิรคุณนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านผู้ร่วมแถลงข่าวและก็ นะคะการเดินทางสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากเดินทางในระยะสั้นๆนะคะก็สามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้ในวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะนอกจากนี้เราก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่
และวิถีชีวิตชุมชนเชิงสร้างสรรค์ หนึ่งร้อยสิบหก ปีตามรอยเสด็จประพาสต้นทรงเสวยรศหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด น้ำพริกมัทฉะนะคะตำรับวัดทรงเสวยนะคะแล้วก็วันที่ สิบเจ็ดแล้วก็สิบแปดท่องทททได้นำเรียน แล้วก็ขนมปิ้งนะคะตำรับบ้านหนองแค ชุดหนึ่งร้อยสิบหกปีย้อนรอยเสด็จประพาสต้นวัดทรงเสวยรศหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะคะเต๋าภูสิงห์นะคะเจ้าของ เพลงอ้อมกอดเขมราชนะคะ แล้วก็การแสดงเพลงพื้นบ้านคณะ หมอยุทธนาต่อด้วยการประกวดเทพบุตรประพาสต้นวัดทรงเสวย
นี้ทำไมบอกว่าพลาดไม่ได้ เพราะว่า ใครก็ ทั้งมหรสพต่างๆมากมายหลายอย่าง ทางวัดและทางวัฒนธรรมจังหวัดนะครับจัดไว้รอรับให้ทุกท่าน และที่สำคัญดังอมตะนิรันดร์การ พี่วิยดาอุมาริน หรือพี่หม่อมอูมนะครับร่วมแสดง ช่วยบอกต่อต่อกันขอบคุณสื่อทุกท่านทุกแขนงนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ กราบขอบคุณหน่วยราชการ ทุกส่วนกราบ
ก็ต้องอนุโมทนา ขอบพระคุณที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆนี้นะ อาตมาภาพก็ไม่อยากให้ ขาดหายไป ก็อยากให้ โยมพี่ท่องเที่ยวโยมพี่วัฒนธรรมแล้วก็แบบนี้นะเพราะว่าโครงการนี้ ได้ถึงสามสถาบันด้วยกันนะทั้งชาติ ชาติก็คือประชาชนเนาะที่ได้มาร่วม
ครับก็ ฝากพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะฮะไม่ว่าจะเป็นทีวีไม่ว่าจะเป็นวิทยุ หรือสื่อสังคมออนไลน์นะวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะสิงหาคมนี้นะทางจังหวัดชัยนาทก็จะมีการจัดงานย้อนรอยนะการย้อนรอยประวัติศาสตร์ประภาพต้นนะของล้นเกล้าล้นเกล้าครั้งที่ห้าแห่งนี้ครับ
ครับสำหรับภาพต่อไปครับเป็นเชิญ ข้าราชการเจ้าหน้าที่นะครับของ